จึกนี้มายังไง จึกนี้ไรนี่ จึกไปนี้ไว้เชื่อมงามๆหน่อยงามๆหน่อยสิฟังเราให้วัยรุ่น พักมาให้มาดูสองคนเลยพอ ขอเยอะไปโอ้โหมา5ตัวเลยครับผมมา12หมุนดูว่าผมว่าจะปังสักดีขนาดไหน
คำเตือนที่นี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับนักลงทุนเป็นอย่างยิ่งเด็กอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรรับชม
โอเคก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านครับผมมาสามท่านครับผม ทุน10,000ครับผมมาดูครับผมวันนี้ว่าผมจะปังหรือเปล่าครับผมมา เอาเริ่มต้นประมาณนี้ครับผมนะเอาตัวทั้ง30หมุนครับผมล้างหน้า AI ครับผมเปิดบูกันให้ความมันสักนิดหนึ่งครับผมเฮ้ยมาลุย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  ลุยยังไงครับผม คิดให้ไกลแล้วไปให้ถึงครับผม แม้หนทางจะยากเย็นสักเพียงใดครับผมวัยรุ่น มา แม้ใจอย่ายอมแพ้ครับผม บางคนจะเจอทางตันครับผมบางคนก็เจอทางง่ายครับผมแต่ส่วนมากแล้วผมมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างครับผม มา อยากจะรู้ครับผมว่ามันเป็นยังไงครับผมแต่ตอนนี้ เร็วเกิน ค่อยๆคิดครับผมวัยรุ่น เชิญมาดิมา ร่วมมาทีเถิด ร่วมมาทีเถิด มาเจเต็มหน้าไปก่อนครับผม ยังไงจ๊ะจ๋า ขอบคุณครับ อย่างนี้แหละเอาเรื่อง ดีผมครับผม ยังไง โบ๊ะบ้ามา จึกนี้ จึกนี้มาแจม จึกไปดิโอ้โหเราเรียกว่าเบียวเบียวครับผมจึกไปดิยังไงก็ได้อะมา ไหนก็โดนแล้วผมไม่เล่น โอ้โหแต่ละมื้อแต่ละดอกแต่ละนี้ครับผม จึกนี้มาแจม ยังไงพี่จ๋า มานะเงินสวยๆ โอ้โหนี่ลอยลอยล่องเลยครับผม จึกนี้ ยังไงครับผม มา โอ้ยยังไง ขอบอกอีก10หมุนนะมา ยังไงมาขอเป็นหน้าอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวครับผมอีกตัวเดียวโอ้ย เร่งรักเกิน2898ครับผมคุณจ๋า มาสวยๆ โอ้โห มือนี้5173ครับผมรุ่น แต่ละดอกแต่ละลีแต่ละมือ มาแจม ยังไงไหลไหม ขอหน่อย ตึกนี้ ตึกนี้ ยังไง ตึกมานี่ยังไงครับผม ตึกมานี่โอ้โห มาในเรื่อง ตึกนี้โอ้โหไหลกันปุย มา โคตรดีโคตรดูโคตรปังโคตรปังโคตรปังครับผมไม่รุ่น ไหลกันปุยลุยกันไป252366ครับผมไม่รุ่น มันคืออะไรครับผมเหลือ5หมุนนี่อีกมายังไงตึก แม่ป่าเขาหน้าสวยเจ้าเป็นอะไร เจ้าก็เหลือเกินมา ตึกนี้สวย ตึกนี้มายังไง ตึกนี้ไหลดีๆ ตึกไปนี้ไหวเชื่อมันงามๆหน่อยงามๆหน่อยสิปังเราให้วัยรุ่น อ่ะขอให้มาด้วยสองตัวเรื่อยๆบอ ขอเยอะไปโอ้โหมา5ตัวเลยครับผมมา12หมุน ดูว่าผมว่าจะปังสับดีขนาดไหนจ๊ะจ๋า มาทีแรก ขี่ไปก่อนครับผมติด ไม่ไหล ยังไงพี่เอ๋ยตึก มาสวย ไหลดีๆ ปักดี ปักดีมาแจมได้ ตึกดีสวยๆครับผม ไหลดีๆครับผมไหลดีๆครับผมไหลดีๆครับผมมาแจม โคตรสวยครับผม จุดนี้มาสวยงาม แต่ละดอก มาโอ้โหไหลได้เรื่อง <coughs> ตัวดีครับผม ช่วงนี้ครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมดูแลสุขภาพด้วยเด้ออีกหนังเลย เอาเรื่องครับผมบ่ได้เป็นหมอเด้ออีกหนังเลยแต่อยากเป็นคนที่ห่วงใยอ้ายเลยอีกหนังเลยขอบคุณครับ มาโอ้โหโวยไปหมดอ่ะเต็มหน้าแล้วทีเนี้ยมาเอาเรื่องเลยเอาไปปวดมาโอ้โหฟรีครับผมฟรีในฟรีแล้วฟรีครับผม มาได้ยังไง มาเต็มหน่อย โอ้โห 6 4 8 0ครับผม มา ชื่อนี้ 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 ชื่อนี้โอ้โหไม่เข้าเลยครับผมเลือก มาเจม สวยๆครับผม ชื่อนี้มายังไง ชื่อไปดิโอ้โหได้เรื่อง ชื่อไปดิยังไงเอ่ย มาเพียวๆ โอ้โหไหลดีๆไหลโดนๆไหลปังปังปังครับผมไปรุ่น26320ครับผมไปรุ่นนะจ๋า มาเลยสวย ขอเธอขอเธอ ขอเธอมา ยังไงรีบ โอ้โห มายังไง ล่วงไง เอ้ย โอ้โหไม่เข้าเลยครับผมไปรุ่นมาเดี๋ยวดีๆ ตึกมาดิไหลสวยๆหน่อย โอ้โหขออีกหน่อยเดียวก็พอได้หนู2 0 1 2 0ครับผมไปเลื่อนมา มาหน้าติดเป็นหน้าไงเอ โอ้โหเอไม่ไหลครับผม จึ๊ก หมุนเนอะ มาคิว ไงพี่ไม่เชื่อครับผมไปเลื่อน โอ้โห6 6 7 4 0ครับผมไปเลื่อนนะจ๊ะ ห้าดีมาอ่ะนี่มายังไงน้าเขียวตบดีสวยๆครับผม มาเอต่ออีกสักนิดครับผมมองไงนี้ให้เห็นกันจ๋าผมไปเลยถ้าชอบครับผมฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยครับ ไปเด้อมา ตึกนี้แต่ละดอกแต่ละดีครับผม มาเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวครับผมโอ้โห คนดีคนโดนคนปังปังปังครับผมเนี่ยแหละจะได้ส่งคำล่ำลือกันเต็ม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 โจ๊ะโบ๊ะครับผมไปเลย โอ้โหมาครับผมลูกนี้ 71720นะผมเขาเรียกว่า super mega ครับผมไปเลยโอ้โหทุน10,000ลูกแต่มาได้ดีแต่มาได้สวยแต่มาได้เฟี้ยวครับผมไปเลยเช่นเคยครับผมก็ฝากแต่มา 1 5 2 4 5 2ครับผมรุ่นโอ้โห ก็ขอบคุณเลยเช่นเคยครับผมก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแค่นี้เองครับผมขอบคุณครับ